เพื่อนๆ แม่แก้วสิพามาแกงปลาค่อ ปลาช่อนนะจ๊ะ ปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง นี่จ้า ปลาช่อนแม่หั่นไว้แล้วนะจ้า ปลาช่อนนา ปลาช่อนนานะจ๊ะเนาะ ปลาช่อนได้มาจากสระจากนาเนาะ นี่ก่อนอื่นก็นี่ใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ หน่อไม้ดองสับที่แม่เฮ็ดไว้เนาะ นี่ อันนี้ก็พริกเนาะค่ะ ตำใส่หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่ เราต้องเอานี่ลงก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาพริก เอาใบมะกรูด เอาตะไคร้ใส่เลย น้ำเดือดแล้วนะจ้า เฮ็ดบ่ยาก จ้า ใส่ไปเลย ขั้นที่สอง ขั้นที่สองก็คือเอาหน่อไม้ดองใส่นะคะ หน่อไม้ดองนี่เราไปล้างก่อนเนาะจ้ะ ล้างน้ำหืมมันออก บ่ให้มันเฟียนนะจ๊ะ บางทีมันก็สิเฟียนสิหยัง ล้างน้ำหืมออก น้ำเดียวนะจ๊ะ ปั้นดีๆ แห้งๆ แล้วก็เอามาใส่ นี่ ต้มหน่อไม้ดองก่อนนะจ๊ะเนาะ กับพริกใส่กัน ให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะเด้อ ให้น้ำเดือดๆ จั่งเอาปลาลงเนาะ จ้ะ รอหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ น้ำเฮาก็เดือดดีแล้วเนาะจ้ะ น้ำเนาะ น้ำแกงเดือดดีแล้ว หน่อไม้ดองก็ถืกน้ำเดือดแล้ว แม่ก็สิเอาปลาใส่เนาะจ้ะเนาะ ปลาที่หั่นไว้เนาะ ปลาที่หั่นไว้ใส่ ตักใส่ ปลาหลายเนาะจ้ะ ปลาหลาย แกงไปครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ ทั้งครึ่งหนึ่ง ปลามันหลายจ้ะ ปลาสองตัวเนาะจ้ะ เอาใส่หมดซะเปียง พอกระเทินเนาะจ้ะ แกงเลย บ่เบิดเฮาก็เอาไว้กินคาบลุนก็ได้เนาะ นี่จ้ะ บ่ต้องไปคนเนาะจ้า เอาปลาใส่หม้อแล้วบ่ต้องคน แตะๆ ลง แตะๆ แบบนี้เนาะจ้ะ ให้น้ำท่วม แตะลง แล้วก็เอาฝาปิด ปิดไว้ ให้มันเดือดนะจ้า เอาผงชูรสใส่ก่อน เอาชูรสใส่นิดนึง ผงนัวใส่นะจ้า ก็เอาน้ำปลา แกงปลาใส่หน่อไม้ดองนี่เพิ่นบ่ใส่ปลาร้านะจ้า บ่แม่นแนวใส่ มันบ่ถูกกันนะจ้า ใส่แต่เกลือแล้วก็น้ำปลาจ้ะ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวแม่ไปเอาใบนางรักมาก่อนจ้ะ ปิดไว้เนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือดก่อนนะจ้า แกงของเฮาก็เริ่มสิสุกแล้วนะจ้าเนาะ ปลา แม่ท้าวเบิ่งปลาก่อน ปลาทันเปื่อย แม่คิดว่ามันสิสุกแล้วล่ะเนาะจ้า ปลาเปื่อยแล้วนะจ้า สุกแล้ว สุกแล้วก็เอาใบนางรักใส่เนาะจ้า ก่อนเราสิยกลง ใบนางรักใส่เลยจ้า นี่ โอ้ หอมหอมจ้า แกงกินได้จ้าเด้อ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดองสับ ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้า แม่ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อจ้าเด้อ ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน พอดีจ้า พอดี พอดี หอม ส่ำนี้แหละนะจ้าเนาะ พอแล้วจ้า แกงปลาเฮาก็สุกแล้ว พร้อมที่สิกินได้นะจ้าเนาะ จ้า โอ้ย น่ากินนะจ้า แกงกินได้จ้าเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะ สวัสดีจ้า